สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องทั่วไปไหม ก็จริงๆการทำตัวสวยๆเนาะแล้วก็ออนไลน์ก็หลายคนก็บอกว่า ที่บ้านแฟนเขาบอกว่าไม่ต้องแต่งตัวหรือแต่งหน้าหรือทำอะไรหรอกสำหรับเขาเราก็สวยอยู่แล้วนะคะ อยากจะให้เรามีความคิดใหม่นะคะ การที่เราสวย การที่เราจะหุ่นดีหรือว่าเรามีอะไรดีๆกับตัวเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่ออีผู้ชายคนนั้นนะคะ เราทำเพราะเรารู้สึกดีกับตัวเองค่ะ เช่น อย่างลี่เองนะ ตั้งแต่โตมาก็ไม่เคยมีใครชมว่าสวยนะคะ แม้แต่พ่อแม่ตัวเอง คือหลายคนอาจจะแบบ พ่อแม่ก็จะชมว่าลูกรักของแม่เป็นคนสวยอะไรแบบนี้นะคะ คืออย่างดิฉันนี่ไม่มีนะคะ เพราะว่าที่บ้านพูดความจริงกันตลอด เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างความที่เรารู้ว่าเราไม่สวย เราก็จะโดนพ่อแม่บอกว่าให้ตั้งใจเรียนใช่ไหมคะ แล้วก็อย่าไปสนใจกับพวกผู้ชายมาก เพราะว่ามันจะชมว่าสวยก็เพราะว่าเมื่อมันได้ประโยชน์นะคะ ซึ่งอันนี้ก็รู้สึกว่ามันจริงค่ะ ทีนี้เนี่ยพอเราโตขึ้นมา ความที่คนบอกเราอย่างนั้นนะแล้วทำให้เราคิดว่าไม่ต้องทำอะไรหรอกใช่ไหมคะ เราก็จะแบบไม่ค่อยดูแลตัวเอง ผิวพรรณก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจนะ เพราะว่าก็ยังไงล่ะ ก็มันไม่สวยอยู่แล้วใช่ปะ พอเราโตขึ้นมากลับมา จนกระทั่งมีแฟนแล้วก็เลิกกับแฟน แล้วก็ได้รู้ว่า เอ๊ะเราไม่ได้ทำเพราะว่าเรารักใคร เราทำทุกอย่างที่เป็นของเราเนี่ยเพราะว่าเรารักตัวเอง เราอยากมีความรู้สึกว่าเรามีดี เราอยากมีความรู้สึกว่าเราส่องกระจกแล้วเราเห็นตัวเอง แล้วเรามีความภาคภูมิใจ เรารักในทุกอย่างที่เราเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยเปลี่ยนใหม่ แล้วก็มาทำความเข้าใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีผู้ชายมาบอก หรือว่าแฟนเราคนนี้อาจจะบอกว่าเธอไม่ต้องแต่งหน้าแต่งตัวหรอก เธอก็สวยแล้ว ก็อยากจะบอกเขาว่าแล้วยังไง คือ ก็แกไม่ชอบให้แต่งตัวก็ไม่ต้องแต่งตัวเอง แต่ว่าฉันจะแต่งตัว ฉันจะเป็นของฉันแบบนี้ ฉันจะสวย ฉันจะมีความสุขกับการแต่งหน้า 5 นาที แล้วก็ ขโมยวิกผมหล่อนมาใส่ แล้วฉันก็จะแบบว่ามีความสุข มีความมั่นใจมากขึ้น นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาวๆทั้งหลายนะ เวลาที่เราแต่งงานไปแล้ว มีคู่ไปแล้ว แล้วแฟนเราบอกว่าไม่ต้องทำอะไรหรอก คุณสวยอยู่แล้วสำหรับผม ไม่ได้แปลว่าเราจะทำอะไรไม่ได้นะคะ เขาแค่บอกว่าไม่ต้องทำอะไรเราก็สวย เขาชอบเราแบบที่เราเป็นนะคะ ส่วนตัวเราเองเราอยากจะสวยขึ้น อยากจะลดน้ำหนัก อยากจะผอมลง อยากจะไปตัดหน้า อยากไปดัดฟัน อยากไปทำนม อยากทำอะไรที่เราทำแล้วมีความสุขนะคะ ทำเลย ถ้าเราไม่ต้องไปวุ่นวายกับคนอื่น ถ้าเราไม่ต้องไปยืมเงินคนอื่นเขามาทำ หรือว่าถ้าเราไม่ต้อง ไปลางานแลกงานกับเพื่อนเพื่อที่ตัวเองจะได้ไปพักฟื้นหลังผ่าตัดใช่ไหม หรือ อยากจะลุกขึ้นมาสวยโดยที่ไม่ไปแย่งเวลาที่ปกติแล้วจะต้องทำกับข้าวเช้าให้แฟนกินอะไรแบบนี้นะคะ ทำไปโลดเลยนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือหลายครั้งพวกผู้ชายเนี่ยเวลาเราไปเดทกับมันหรือว่าเราเพิ่งคบกันอย่างเงี้ยนะคะมันก็จะชอบอยู่แล้วล่ะค่ะถ้าเราจะสวยเขาจะพาเราออกสื่อใช่ไหมคะเขาก็จะมีความสุขกับการที่ได้ออกกับ คนที่สวยๆใครๆก็จะชอบมองโอ้ผู้ชายคนนี้มีแฟนสวยหรืออะไรแบบเนี้ยเขาก็ภาคภูมิใจแต่ทำไมอยู่ดีๆพอเป็นเมียกันแล้ว ผัวเมียกันมาบอกเราว่าไม่ต้องทำอะไรหรอกอยู่บ้านไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยไม่กะจะไม่เอาเราออกสื่อใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกสาวๆว่าค่ะไม่ต้องไปแคร์หรอกค่ะ แค่เรารักตัวเองพอสมมุติว่าเราไม่ชอบเราไม่ใช่คนที่ชอบแต่งหน้าแต่งตัวไม่ชอบออกสื่อไม่ชอบอะไรอันนี้ก็คือสิทธิ์ของเราเช่นกันนะคะลี่ไม่มีคำ ไม่มีคอมเมนต์สำหรับคนที่ไม่ชอบนะคะเพราะว่าลี่เข้าใจอย่างตอนที่ลี่ยังเด็กๆอยู่นะคะก็ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เหมือนกันค่ะเพราะว่าทั้งชีวิตโดนใส่หัวมาตลอดนะคะว่าไม่ต้องทำหรอกทำไปมึงก็ดูไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะอยู่กับ ความเป็นเราแบบเดิมๆโดยที่เราไม่เคยเห็นค่ะว่าตัวเราเปลี่ยนแปลงขึ้นมาได้ยังไงบ้างนะตอนเด็กๆจำได้เลยตอนยังสาวๆรุ่นๆเนาะก็แบบชอบคนนู้นชอบคนนี้รู้สึกเจ็บปวดมากเวลาที่ เราไปบอกเขาแล้วผู้ชายบอกว่าขอโทษนะเราชอบคนสวยๆนะคะเพราะฉะนั้นเราก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะ การที่เราเกิดมาแล้วไม่สวยมันไม่ใช่ความผิดพ่อแม่เรานะเราเลือกไม่ได้ก็จริงแต่ว่าเราไม่ได้ดูแย่ไม่ได้แบบว่าปากแหว่งจมูกโหว่หรือว่าแบบมีหูข้างเดียวหรือว่าอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำอย่างอื่นดีกว่าเพื่อให้เรามีความมั่นใจในตัวเองพูดงี้ดีกว่าไม่ได้ทำให้เราดูสวยขึ้นนะเราไม่ได้สวยในสายตาคนทุกคนใช่ไหมคะแม้ว่าเราไม่ได้สวยสำหรับทุกคนแต่ถ้าเราสวยสำหรับตัวเอง มันจะทำให้เรามีความกล้าที่จะทำอะไรอื่นได้หลายอย่างเนาะพูดไปก็แอบกินไปด้วยได้ปะ เนาะ มีบางสิ่งบางอย่างอื่นด้วยนะคะที่ มันเกี่ยวข้องกับ ความสวยของเราก็คือเราจะพูดว่าเราสวย เมื่อเรามีความมั่นใจ อันนี้ลี่บอกเลย ตอนที่เราไม่มีความมั่นใจเราไม่รู้สึกเลยว่าเราสวยเราพูดไม่ได้เต็มปาก ทุกวันนี้เวลามีใครมาถามเราแล้วเราบอกว่าฉันไม่แคร์ฉันสวยใครไม่เห็นว่าฉันสวยเป็นปัญหาทางสายตาเขานั่นเลยค่ะเราเริ่มมีความมั่นใจแล้ว ความมั่นใจกับความหลงตัวเองไม่เหมือนกันนะคะ ความหลงตัวเองจะทำให้เรา คิดนู่นคิดนี่ซึ่งมันไม่เป็นความจริงมันหลุดมันพ้นจากโลกของความจริงไปแต่ความมั่นใจในตัวเองมันจะทำให้เราเนี่ยไปดึงสิ่งที่เป็นความจริง สิ่งที่เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วจริงๆในตัวของเราแต่เรามองข้ามมันไปเนี่ยกลับมาใช้อย่างเช่น วันหนึ่งเรามีความมั่นใจในตัวเองเราก็ไปเอาสิ่งที่เป็นคุณลักษณะเก่าของเราอยู่แล้วเช่นเราอาจจะเป็นคนที่ ทำงานฝีมือเก่ง แกะสลักอะไรเก่ง แต่ด้วยความที่เราอาจจะไม่มั่นใจในตัวเอง เรารู้สึกว่าเราจะไปนั่งหน้าตาเหียกๆอยู่ได้ยังไง ไม่อยากจะโชว์ ไม่อยากจะอะไร พอเรามีความมั่นใจเราจะเริ่ม เราอาจจะลุกขึ้นมาแบบแกะสลักถ่ายรูปของเรา ต่อมาแล้วก็ถ่ายวิดีโอเรานั่งแกะสลัก ต่อมาเราก็กล้าที่จะเอาตัวเราไปออกงานโชว์แกะสลัก แล้วเราก็กล้าที่จะไปงานแข่งขัน ถูกไหมคะ มันกลายเป็นว่าเราดึงเอาความสามารถที่เรามีอยู่แล้วนั่นแหละ เพราะว่าความมั่นใจในตัวเองของเรามันเพิ่มขึ้น ส่วนการหลงตัวเอง มันคือมันเกินไป มันเป็นสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงอะเช่น คิดว่าตัวเองสวยมากเวอร์เลิศเลอเวอร์วังอลังการ ก็เริ่มที่จะอยากได้นู่นอยากได้นี่ ด้วยการก็อย่างสมมติคนที่คิดว่าตัวเองสวยมากเวอร์จะได้เป็นนางแบบดังนะคะ ก็จะเริ่มทำอะไรที่มันไม่มีความจริงอยู่ เช่นตัวเองอาจจะทำอะไรไม่ได้ก็จะเริ่มโกหก ค่ะ อันนี้คือหลงตัวเองแล้ว จะเริ่มโกหกสร้างเรื่อง นู่นนี่นั่นขึ้นมาอาจจะอุปโลกตัวเองเป็นนู่นเป็นอาชีพอะไรต่างๆ หรือ อาจจะเกิดการกู้หนี้ยืมสินสร้างสมบัติซึ่งมันไม่ได้มีพื้นฐานอยู่กับความเป็นจริง ไม่ได้คิดว่า ตัวเอง ไม่ได้สวยพอที่จะไปเป็นนางแบบระดับโลก แต่คิดไปแล้วว่าถ้าได้เงินมาจะเอาเงินไปทำนู่นนี่นั่น ไปกู้หนี้ยืมสินมาเรียบร้อยแล้วแบบนี้หลงตัวเองจน เกินไป มันไม่ใช่ความเป็นจริงแล้วมันเกินข้ามความเป็นจริงไปแล้ว ส่วนคนที่ มีความมั่นใจในตัวเองอาจจะเป็นนางแบบระดับโลกได้ด้วยซ้ำโดยที่เขาไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการหลงตัวเองเลย ไปสังเกตดูคนที่ดูแล้วติดดิน คนที่ ดูแล้วเป็นคนปกติ เพราะเขาไม่เคยหลงตัวเอง เขาแค่มีความมั่นใจในตัวเอง และเขาใช้สิ่งที่เป็นความจริงเรื่องที่มันมีอยู่เดิมแล้ว เรื่องที่เป็นความจริงอยู่ตั้งแต่แรกแล้ว เพราะฉะนั้นมันจะไม่เกิดการโกหก ไม่มีการอุปโลกสร้างเรื่องอะไรแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็อยากให้ทุกคนได้กลับย้อนมาดูตัวเองค่ะ รักตัวเอง มองหาความสามารถอื่นๆของตัวเอง มองหา potential ของตัวเอง สร้างความมั่นใจในตัวเอง แล้วมันก็จะมี สิ่งอื่นๆที่เราทำได้เนี่ยค่ะ มันจะค่อยๆทยอยออกมาสู่สายตาผู้อื่นนะคะ แล้วมันจะเป็นโอกาสในการพัฒนาตัวเอง หรือว่าเป็นโอกาสในการที่จะมีรายได้ดีขึ้น มีการงานที่ดีขึ้นของตัวเองด้วยนะ เพราะฉะนั้น ถ้า เรายังรู้สึกว่าเรามีอะไรที่ดีขึ้นได้อีกพัฒนาได้อีกเราก็ทำค่ะ ส่วนถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเรา perfect ที่สุดแล้วในสภาพที่เราเป็นอยู่ในเวลานี้นะคะ เรามั่นใจแล้วก็ใช้เวลากับสิ่งนั้นๆค่ะ ลี่เลยไม่เคยได้ไปเม้นไปคอมเมนต์บอกอะไรใครนะคะ เพราะว่าหลายคนเขาก็ไม่ได้ชอบที่จะปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรในตัวเอง เขาชอบอย่างที่เขาเป็นอยู่แล้ว เขาคิดว่านี่คือ At most แล้วนี่คือที่สุดของสิ่งที่เขาจะเป็นได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละคนจะมีความต้องการความทะเยอทะยานเป็น ambition ส่วนตัวไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็รักตัวเองไว้ให้มากที่สุด และเราจะรู้สึกว่าสิ่งที่เราทำมันไม่ใช่เพื่อคนอื่นนะคะ มันเป็นเพื่อตัวเราเอง เพราะฉะนั้นเราทำอะไรเพื่อตัวเราเอง เราก็จะไม่แคร์อย่างลี่แบบแต่งตัวสวยทุกวันเลย แล้วถามว่าถ้ามีคนไม่มีคนชมจะบอกว่าฉันก็ไม่ได้แคร์ คือฉันคิดว่าฉันมีความสุขกับการทำแบบนี้ คนจะเห็นว่าสวยหรือไม่สวย หรือคนอาจจะมาบอกว่าโอ้แบบทำไปได้อะไรอย่างเงี้ย เราแคร์ไหมไม่ได้แคร์เลย เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำแล้วก็ ความพอใจนั้นมันได้ประสบความสำเร็จแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครเคยเจอแล้วแบบผู้ชายที่เคยเห็นเราแล้วอยู่ๆมาบอกเราว่าไม่ต้องทำอะไรหรอกก็โชคดีไปนะคะ ก็จะได้แบบ ลดเวลาใช่ไหมหลายคนบอกว่าเขาไม่อยากให้เมียแต่งหน้าแต่งตัวหรอกเพราะว่ามันเสียเวลาก็ลองดูก็ได้ค่ะ ลองใช้เวลาให้มันน้อยลงดูว่าเขาชอบไหม ถ้าเกิดเราสวยขึ้นแต่ใช้เวลาแป๊บเดียว หรือว่า หลายๆคนที่ แฟนบอกไม่อยากให้ไปทำหน้าทำนมอะไรทั้งนั้นนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาเสียดายเงินหรือเปล่าลองใช้เงินตัวเองดูนะคะ เพราะฉะนั้นนะถ้าเกิดว่าเรามีอะไรที่เราอยากทำนะคะ อย่าไปสนใจขี้ปากคนอื่นเยอะนะคะ ให้ดูว่ามันเป็น สิ่งที่เราจะทำเนี่ยนะคะ มันทำให้คนอื่นเสียผลประโยชน์ หรือว่ามันเป็นสิ่งที่ทำความลำบากให้คนอื่นหรือเปล่า แล้วก็เอามาพิจารณาค่ะ เหมือนกับชั่งน้ำหนักดูนะคะ แล้วก็เลือกดูทำสิ่งที่เราเองก็มีความสุข มีประโยชน์กับตัวเรา แล้วก็ไม่เป็นภาระ ไม่เป็นผลเสียต่อผู้อื่น ไม่เป็นผลเสียในทางนี้ก็คือเทียบกับหลักความเป็นจริง หลักความถูกต้องนะคะ บางทีเราสวยของเราอยู่ดีๆเนี่ยก็ไปหนักที่หัวคนอื่นได้ หรือบางทีการที่เราแบบ มีน้ำหนักมากขึ้นเนี่ยไม่รู้ทำไมชอบไปหนักที่หัวชาวบ้านได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะทำอะไรที่มันไม่เป็นผลเสียมันไม่ได้เป็นภาระกับคนอื่นก็ทำไปโลดเลย แล้วก็พยายามค่ะสร้างความมั่นใจในตัวเอง จากลี่นะเป็นเด็กที่ไม่เคยมีความมั่นใจในตัวเองเลย อยากได้อะไรจะต้องใช้ความสามารถเข้าสู้ เพราะว่าสู้กับคนที่เขาสวยๆไม่ได้เนาะทุกวันนี้เราก็รู้สึกว่าเราอาจจะไม่ได้สวยระดับนั้น แต่เรามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วเราก็อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเคยอยากทำมาก่อนนะคะ มันไม่ได้มี เวลากำหนดนะว่านี่คือช้าเกินไปนี่ก็รู้สึกดีใจที่มาทำได้ตอนที่ตัวเองอายุ 40 แม่งเกษียณพอดีเลยเนาะค่ะ ไปต่อแล้วค่ะ เพราะว่าตอนบ่ายมีสอนเนาะวันนี้ก็ใครมีคำถามทิ้งๆเอาไว้แล้วกัน แล้วเราก็มาคุยกันแบบนี้ได้บ่อยๆ ลองหาหัวเรื่องมาค่ะ แล้วเรามาคุยกันค่ะ สวัสดีค่ะ